สวัสดีทุกคนครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมที่ Himva Kingdom นะครับ กับที่นี่หิมพานต์วิทยาลัย เป็นโรงเรียนสำหรับผู้ฝึกเวทมนต์ ของอาณาจักรทวยเทพแห่งหิมพานต์นะครับ ก็หลายๆคนคงเห็นเมืองนี้ผ่านตาไปบ้างแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเมืองเนี้ยเป็นยังไงวันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็แนะนำให้ดูนะครับสำหรับเมืองนี้ค่าความต้องการก็จะคล้ายๆกับแนว The Simulation นะครับ เป็นแบบยุค Medieval หน่อยๆ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเลือดนะฮะ ค่าความหิว อาหาร ค่าการนอนหรือค่าสมองนะครับ อาบน้ำ stamina การวิ่งแล้วก็การหายใจในน้ำนะครับผมสำหรับที่นี่ก็จะเริ่มต้นนะให้เราได้เลือก role หรือว่าบทบาทนะครับ ตามความต้องการของเราเลย โดยเราจะเริ่มที่จุดนี้คือเกาะเกิดนะครับ ก็เลือกว่าเราจะไปเป็นประชาชน สำหรับคนที่อยากมีชีวิตที่อิสระนะครับ หรือว่าไปเป็นแก๊ง ไปเป็นหน่วยงานนะครับ หรือว่าจะเลือกไปเป็นนักเวทพเนจรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังเลือกไม่ได้นะครับ เราลองไปดูที่เป้าหมายปณิธานนะว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยสำหรับใครที่อยากเปลี่ยน role เล่นไปเรื่อยๆ ก็สามารถมา craft ที่กล่องเปลี่ยน role ตรงนี้ได้นะครับ รางวัลปณิธานมีเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกนะครับ จะไปเป็นเงือก ไปเป็นเจ้าหลวงราชนิกูล เจ้าเมืองปกครองต่างๆ นักเวท หรือสร้างครอบครัวนะครับ ไปเป็นอาชีพคุณหมอ นาคีนะครับ ครุฑยักษ์คนธรรพ์วิทยาธรได้หมดเลยนะครับ โดย เริ่มต้นเมื่อเราไปใช้ชีวิตนะ สิ่งที่คุณจะได้ลองทำดูก็คือการไปเข้าโรงเรียนแบบโฮมสคูลนะครับ เหมือนโรงเรียนประถมมัธยมนะครับ จากหกตระกูลใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่นาคา ครุฑ ยักษ์ โยคีวิทยาธร แล้วก็คนธรรพ์ หกตระกูลใหญ่นี้จะเป็นเหมือนกับโรงเรียนช่วงต้น ก่อนที่เราจะย้ายเข้ามามหาวิทยาลัย และก็เข้าสู่สำนัก รับใช้ราชวงศ์ หรือว่าไปเป็นราชนิกูลก็ได้นะครับ อันนี้คือโรหลักๆในการเริ่มต้นชีวิตก็เริ่มตั้งแต่เรา จุติลงไปเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนะ ตอนนี้เรากำลังลงไปเกิดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหกบ้านแรกเริ่มของทุกคนก่อนนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่อยากเล่นโรแบบประชาชนแก๊งหรือว่านักเวทพเนจรที่ค่อนข้างจะอิสระ ก็มาเลือกได้ครับ มีจุดเลือกหกบ้านดังต่อไปนี้เลยนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเรียนจนครบระดับ high school เสร็จแล้ว คุณอยากเข้า มหาวิทยาลัยก็มาเข้าสี่สำนักนี้ได้นะครับอ่ะถ้าหากว่าเมื่อกี้คุณอยากจะขึ้นไปที่จุดเลือกใหม่ ไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแบบโลบ้านขอเป็นพวก ฟรีแลนซ์อิสระก็ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าจุดตรงนี้นะจะเป็นจุดรับ quest นะครับอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ จะมีตั้งแต่ quest ของผู้เล่นใหม่สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นเลยนะ แล้วก็ไปเป็นนิสิต ในมหาวิทยาลัยนะครับผม อ่ะ นี่เมื่อคุณลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่จะเป็นตลาดให้กับคุณได้ลองมาช้อปปิ้ง จับจ่ายใช้สอยหาไอเทมที่คุณ เอ่อหาไม่ได้ก็มาเลือกซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็ เอ่อยังจะเป็นจุดให้คุณสามารถฟาร์มได้ด้วยนะ ก็เอาของมาขายกันนะครับ เรียนรู้ได้ในเมืองครับว่าอะไรในนี้ขายได้ดีทำงานได้ดีมันจะขึ้นลงตามความต้องการของชาวเมือง นะครับ จุดตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำพุขอพรสำหรับคนที่ต้องการไกด์ต้องการผู้พิทักษ์มาพาเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวจะขออนุญาตพาทุกคนนะลองไป เที่ยวชม จริงๆมหาวิทยาลัยอยู่ไม่ไกลนะครับ เราออกจาก center มาเนี่ยก็อยู่ตรงนี่เลยนะครับ มาที่นี่นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ลองทำก็คือการไปเข้าเรียนนะครับ ก็ ถ้าหากว่าใครไม่ได้เข้าเรียน homeschool ของโรงเรียนหกตระกูลนะครับ ที่อยู่ใน scoreboard ขวามือเนี่ยนะครับ คุณสามารถมาสมัครเข้าเรียนได้ ปีหนึ่ง นะครับผม อ่า ก็ ใช้กล่องปีหนึ่งในการ craft ชุดนิสิตปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกสำนักได้เลยนะครับ โดยการสมัครเรียนจะต้องไปที่ห้องอธิการนะครับ ซึ่งก็ถ้าปีสามเนี่ยก็จะได้ฝึกงานแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตทำงานจริงๆ อ่าสำหรับห้องอธิการมาสมัครเรียนเนี่ยก็จะ มีตั้งแต่บัตรวิชาชีพ ดูซิว่ามีอาชีพอะไรบ้าง อย่างเป็นหมอเนี่ยนะครับ ก็จะต้องจบบ้านคนธรรพ์เนาะ คือจบ high school ที่ที่คนธรรพ์ นะครับ มีช่าง อันนี้คือต้องไปเรียนบ้านโยคีนะครับ เป็นยมทูตต้องไปเรียนบ้านยักษ์ อัปสราพวกศิลปะงานบันเทิงต่างๆ ไปเรียนบ้านครุฑนะครับ ใครอยากตั้งแก๊งไปเรียนบ้านนาคา แล้วก็อยากเป็นข้าราชการไปเรียนบ้านวิทยาธรนะ แล้วก็ครับกล่องปีหนึ่งตรงนี้จะใช้ดวงแก้วสารพัดนึกซึ่งจะอยู่ในกล่องผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตำราเรียนตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องไปหาตำราแรกกับเพื่อนในในชั้นปีหนึ่งด้วยกัน จากนั้นพอเราเรียนจบของชั้นปีสี่หรือว่าประชาชนแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาปริญญาบัตรมาค้าบัตรอาชีพได้ ไปเกรดนะกล่องธนบัตรฟ้าต่างๆนะใบผ่าน quest ฝึกงาน แล้วก็ที่นี่เราจะใช้เงินฟ้าในการเข้าเรียน มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะ เอ่อเราจะเรียนรู้การค้าของขายผลิตทำธุรกิจส่วนตัว แล้วถ้าใครทำสำเร็จนะครับ คุณก็จะได้เงินจากพวกเจ้าของกิจการ ซึ่งเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะมาค้า เอ่อที่หมวดใบเกรดเป็นกล่องธนบัตรพอเขาเปิดกล่องมาเนี่ยเขาสามารถเอาเงินเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอย แล้วเราก็เอาเงินต่างๆที่เป็นพันธบัตรที่เขาให้มาครับมาแลกเป็นเงินฟ้านะครับพอแลกเป็นเงินฟ้าเสร็จคุณจะสามารถจบได้เนาะเป็นใบเกรดจบต่างๆถ้าคุณได้เกรด A คุณก็จะไปฝึกงาน น้อยหน่อยนะครับฝึกงานน้อยหน่อยในชั้นปีสามแต่ถ้าหากว่าเกรดคุณไม่สูงคุณก็ฝึกงานเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆเรียนรู้กันเอานะเอาเป็นว่าผมจะพาคุณไปเริ่มต้นใช้ชีวิตตั้งแต่ แรกเริ่มเลยแล้วกันแบบว่าไม่รู้ว่าจะไปไหน นะไม่รู้จะไปไหนก็มาที่มหาลัยก่อนมาเรียนรู้เอ่อว่า โลต่างๆพาเราไปสู่อาชีพอะไรได้บ้างนะครับ สาวน้อยจะไปไหน ตรงนี้นะครับซื้ออุปกรณ์สำหรับไปทำงานเนาะ ซื้อเพื่อที่จะ ลองไปใช้ชีวิตในเมืองนะครับผมว่าทำอาชีพต่างๆระหว่างเรียนนั้นไปด้วยทำยังไง นะครับตอนนี้ผมกลับมาที่นี้อีกแล้วนะ ถ้าคุณเป็นโลอื่นที่เป็นอย่างเช่นโลประชาชนเนี่ยนะครับเราจะกดตรงนี้ไม่ได้
สวัสดีครับ มาแล้วพี่
อ่าฮะแล้วก็จากนั้นพอเวลาที่เรา เลือกโลต่างๆแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับจนกว่าว่าเราจะไปคราฟกล่องเปลี่ยนโลที่เกาะเกิดอีกรอบก็คือตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมดูว่าแต่ละบ้านเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มที่บ้านแรกนะครับก็คือบ้านยักษ์ตรงนี้เลย อ่าบ้านยักษ์นะครับถึงแล้วนะครับ อยู่บริเวณริมชายหาดทางด้านบนอยู่ไกลความเจริญนิดนึงนะครับบ้านยักษ์ อ่าสำหรับใครที่เรียนบ้านยักษ์นะ คุณจะเข้าบ้านเขาไม่ได้จนกว่าเจ้าบ้านจะมาเปิดให้ นะครับซึ่งภายในเนี่ยก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆของบ้านยักษ์นะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยจะมีอาวุธไม่เหมือนกันอันนี้เป็นสำหรับศิษย์นอกตระกูลยักษ์ แต่ถ้าหากศิษย์ในตระกูลอันนี้จะต้องไปเรียน ที่พาราไดซ์เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปไปที่บ้านของ นาคานะครับ ที่บ้านนาคาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับคนที่อยู่แบบริมชายหาด นะครับ บ้านค่อนข้างสวย คล้ายๆกันนะครับสำหรับศิษย์นอกตระกูลอาวุธก็จะสามารถคับได้เลยใครที่สมัครเรียนกับที่นี่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นศิษย์ในตระกูลก็ต้องไปที่พาราไดซ์เดี๋ยวผมจะไปจบที่พาราไดซ์นะว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง บ้านคนทันนะครับใครชอบบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่สวยๆแบบนี้อยู่ทางหุบเขานะครับผม มาสมัครเข้าเรียนกันที่บ้านคนทันได้ นะครับบรรยากาศบ้านก็จะ ดูอบอุ่นน่ารักหน่อยหมวดอาวุธเขานะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับหมวดอาวุธจะบ่งบอกว่าคุณอยู่บ้านไหน ทั้งสามบ้านที่ผ่านมาเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเนาะบ้านคนทันเมื่อกี้จะเป็นสายฮิลสายบำบัด ถ้าเป็นยักษ์ก็จะเป็นสาย damage แรงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพวกนาคาเนี่ยจะมีจุดเด่นคือคนเยอะนะมาแล้วไม่เหงาแน่นอน ส่วนบ้านวิทยาธรที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นสายพวก stun ธาตุลม นะครับ อาชีพที่จะไปสู่ วิทยาธรที่ประสบความสำเร็จก็คือพวกร่างทรงให้คำปรึกษาดูแลชาวเมือง เอ่อเป็นผู้ที่มี ความ เป็นนักจัดระบบที่ดีนะฮะบ้านคุดอาวุธจะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ สายพวกอัปสราบ้านเขาจะอยู่ใกล้ๆกับบ้านดาวด้วยตรงนี้นะฮะ ซึ่งใครอยากมีอาชีพเป็นศิลปินก็มาสมัครที่บ้านคุดได้นะครับ คือบ้านอื่นมาเรียนก็ได้นะ แต่ว่าต้องจบบ้านคุดถึงจะได้บัตรอัปสรานะครับ อ่า บ้านโยคีนะครับ จะเป็นสไตล์ของคนที่ลึกลับหน่อยเนาะ บ้านจะอยู่ห้องใต้ดิน แล้วก็ เวลาเข้าเรียนนะครับ โต๊ะคราฟของเขาอาวุธก็จะประมาณนี้เลยนะ สาย อินหน่อยๆนะ สายโยคีพวกล่องหนนะ พวกนินจาอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ครบทุกบ้านเนาะหกบ้านนะครับ เมื่อคุณเข้าสู่หกบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อคุณจะมีโอกาส เรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาตรงนี้แหละนะครับ พอเรียนเสร็จ พอเรียนเสร็จนะ คุณอยากจะเข้ามหาวิทยาลัย นะครับ คุณก็ฟาร์มแล้วก็ไปสมัครเรียนนะครับ ซึ่งในมหาวิทยาลัยก็จะมีการแข่งขัน e-sport ให้เราเนี่ยสามารถ craft สิ่งต่างๆเอาไว้เล่นได้ นะครับ ที่นี่จะเป็น e-sport แบบใช้ยาน้ำยาอมตะสิบวิน้ำยาสไลด์ไกลล่องหน วิ่งไว กระโดดสูง เอ่อหายใจในน้ำได้ ผ้าพันแผลยาชุบได้หมดเลย ซึ่ง ของต่างๆเนี่ยแต่ละบ้านมีไม่เหมือนกัน นะครับอ่านี่คือบ้านบนฟ้านะครับ ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่โลของบ้านนั้นๆ จะเข้าถึงโต๊ะครับไม่ได้เลยนะ เข้าถึงไม่ได้เลยนะครับ นี่คือบ้านโยคีเนาะ สายล่องหน นินจา วิทยาธรสายพวกร่างทรง คนทันก็เป็นพวกบำบัดสายฮิลนะครับ นี่คนเยอะหน่อยนะบ้านนี้นะคะ บ้านครุฑนะครับ สายพวกคอนเทนต์ ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ต่างๆนะสายต่อยสายตี boxing มาบ้านยักษ์ได้เลยนะครับ ที่นี่จะอยู่กันเป็นอาณาจักรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น map ชิงธงแล้วก็พวกฟาร์มของคือฟาร์มไปด้วยตีกันไปด้วยนั่นแหละตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีผลไม้สวรรค์ที่เกิดขึ้นตามเวลาที่คนในเมืองจะมา มาฟาร์มกันเพื่อที่จะเอาของไป craft อาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็จุดของ งานฟาร์มตลาดร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นี่ค่อนข้างมีอะไรให้ทำหลากหลายเอาเป็นว่าเน้นเมืองสวย อ่าผมจะพาไปดูจุดสุดท้ายคือจุดที่ ถือว่า ผู้มีอำนาจจะเข้ามาอยู่กันนะครับที่นี่คือศูนย์กลางปกครองอาณาจักรนะครับเป็นพระราชวัง ชื่อว่าหอคำหลวงนะครับที่นี่สำหรับอาชีพที่จะมาเป็นเจ้าหลวงปกครองนะครับสำหรับที่นี่ก็ยินดีต้อนรับนะครับใครอยากจะมาเป็นใหญ่ในเมือง ก็มีวิธีการฟาร์มแล้วก็การ donate ต่างๆที่จะให้คุณนั้นสามารถสร้างชีวิตที่คุณอยากจะทำได้ก็ฝากเมือง Himva Kingdom นี้เอาไว้นะครับผมถ้าหากชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับคอนเทนต์สามารถดูใน YouTube นะครับจะเป็นเรื่องราวที่ทำเป็นละครให้คุณได้ดูกันด้วยสำหรับวันนี้ผมอะตอมอาชิระนะครับเป็นเทวาพิทักษ์ปกป้องดูแลเมืองนี้อยู่นะครับก็ ใครมานะอยากจะให้แนะนำตรงไหนก็สามารถมาพบเจอกันได้ที่นี่นะครับ Himva Kingdom อาณาจักรทวยเทพแห่งหิมพานต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย